สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Must Z จะมาสปอยหนังภาคที่ 3 ของเอเลี่ยนสาว ตามคำเรียกร้องกันแล้วนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องสปีชีส์3สายพันธุ์มฤตยูกำเนิดใหม่พันนรกสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมภาคก่อนหน้าสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับ ส่วนใครที่สนใจหนังเอเลี่ยนเรื่องอื่นของทางช่องเรา สามารถคลิกรับชมได้โดยกดที่ playlist ในช่อง description ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังสปอยหนัง ก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยการรายงานข่าว ว่ามีการพบสัญญาณการปรากฏตัวของเอเลี่ยนตั้งแต่ปี 50 แล้วเหตุใดเอเลี่ยนจึงกลับมาหลังจากที่มันหายไปเป็นพันปี ผู้ให้สัมภาษณ์เชื่อว่าจะต้องเป็นเพราะพลังงานปรมาณู เมื่อเอเลี่ยนรู้ว่าเรามีศักยภาพในการผลิตอาวุธ พวกมันจึงได้มาศึกษาเรา ตัดภาพมาที่เหตุการณ์ต่อเนื่องจากภาคที่ 2 รถที่ขับพาร่างของอีฟกลับไปยังห้องแลบได้ออกนอกเส้นทาง นายทหารที่นั่งมาด้วยจึงได้สั่งให้คนขับหยุด และเริ่มทะเลาะกับคนขับ แต่ทะเลาะกันได้ไม่นาน ลูกของแพทริกเลือดผสมเอเลี่ยนและมนุษย์ก็โผล่ออกมาและฆ่านายทหาร ส่วนคนขับรถก็หนีออกมาและไปเปิดประตูหลังรถ และพบว่าอีฟได้ฟื้นคืนชีพพร้อมกับตั้งครรภ์ลูกของแพทริกได้เอาลิ้นมารัดคออีฟและฆ่าเธอทิ้งพร้อมๆกับที่เธอคลอดลูก และเมื่อลูกของแพทริกหันมาอีกที ก็พบว่าลูกของอีฟโดนคนขับรถชิงตัวไปแล้ว และเมื่อเฮลิคอปเตอร์นำทางไม่สามารถติดต่อกับรถบรรทุกร่างอีฟได้ จึงได้ส่งทหารเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ แต่ก็พบเพียงศพทหารและอีฟเท่านั้น คนขับรถและลูกของแพทริกนั้นได้หายตัวไปเสียแล้ว ต่อมาที่โรงไฟฟ้า ดีน นักศึกษามหาวิทยาลัยพระเอกของเรื่องกำลังนำแขกเข้าชมเตาปรมาณูแบบดั้งเดิม และเขาได้อธิบายวิธีการทำงานของเตาให้แขกฟัง หลังจากเสร็จงาน ดีนก็เข้ามาเรียนที่ห้องเรียน ซึ่งอาจารย์กำลังสอนเรื่องไวรัสวิทยาอยู่ อาจารย์คนนี้คือดร.แอบบอตอาจารย์มหาวิทยาลัย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องชีวเคมี เขาคือชายขับรถบรรทุกที่ขโมยลูกของอีฟมานั่นเอง แอบบอตได้บอกว่าไวรัสนั้นสมบูรณ์แบบ แต่ดีนได้แย้งขึ้นมาว่าไวรัสไม่สมบูรณ์แบบเนื่องจากมันสืบพันธุ์เองไม่ได้ เป็นแค่เพียงโปรตีนที่ใกล้ตาย ซึ่งนั่นทำให้แอบบอตหัวเสียอย่างมากและถามดีนว่าเรามีสิทธิ์กำหนดว่าสิ่งมีชีวิตไหนควรสูญพันธุ์อย่างนั้นหรือ และก็เดินจากไป หลังเลิกเรียน ดร.เทอร์เนอร์ หัวหน้าคณะทุนได้เข้ามาคุยกับดีน เพราะเขามีหน้าที่รับผิดชอบการให้ทุน แต่ดีนที่ลงเรียนมั่วทั้งฟิสิกส์ ชีวเคมี วิศวเคมีนั้นทำไม่ได้ดีสักอย่าง และโครงการปรมาณูที่เขากำลังทำอยู่นั้นก็ดูเป็นไปไม่ได้ จึงระงับทุนเขาและให้เขาหาโครงการวิจัยมาทำใหม่ก่อนจบ เมื่อแอบบอตกลับมาที่บ้านเขาก็หาแมวของเขาไม่เจอ เพราะว่าเด็กเอเลี่ยนสายพันธุ์บริสุทธิ์ลูกของแพทริกกับอีฟนั้นได้แปลงร่างเป็นผู้สาวกินแมว เธอฆ่าแมวเพราะเธอหิว แอบบอตจึงนำขนมมาให้เธอกิน และเธอก็ดูชื่นชอบอย่างมาก แอบบอตจึงตั้งชื่อของเธอว่าซาร่าตามชื่อขนม จากนั้นแอปบอตให้ซาร่าสัญญาว่าจะไม่หนีออกจากบ้านเพราะโลกภายนอกนั้นอันตรายและเธอเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์รุ่นที่3ซึ่งเพื่อนของเขาเคยสร้างรุ่นก่อนหน้าเธอแต่เหตุการณ์ก็จบลงด้วยความเลวร้ายและเขาจะไม่ยอมผิดพลาดแบบนั้นอีก ในเวลาต่อมาที่ห้องพักของแอปบอตในมหาวิทยาลัยมีชายคนหนึ่งมาหาเขาซึ่งชายคนนี้กลับเป็นลูกของแพทริกเด็กชายที่อยู่บนรถพยาบาลนั่นเองเขาบอกว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องการหายใจเจ็บคอและผื่นขึ้นโดยไม่มีสาเหตุซึ่งพวกเลือดผสมก็ป่วยเหมือนเขากันหมด แอบบอตจึงฉีดยาแก้แพ้ให้เขาแต่ชายคนนั้นบอกให้แอบบอตพาเขาไปพบซาร่าแต่ยังไม่ทันไรก็มีน้ำไหลออกมาจากตัวเขาและหนวดของเอเลี่ยนก็แตกออกมาจากท้องของเขาจนเขาสิ้นใจตาย ขณะเดียวกันซาร่าก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นดักแด้และกลายเป็นตัวเต็มวัย ในตอนที่เธอออกจากดักแด้นั้นดร.เทอร์เนอร์ก็ได้มาหาแอบบอตที่บ้านพอดีและเขาก็ได้พบกับซาร่าในร่างที่เปลือยเปล่า เธอเดินตรงเข้าไปแกะกระดุมเสื้อเขาแต่จากนั้นก็ได้หยุดและไล่ให้เขากลับไป เทอร์เนอร์ที่อารมณ์ค้างก็ยังไล่มาตามตื้อเธอ เธอจึงกลายร่างเป็นเอเลี่ยนและฆ่าเขาทิ้งเมื่อแอบบอตและดีนได้กลับมาที่บ้านก็พบกับซากดักแด้ของซาร่าและศพของเทอร์เนอร์ ดีนจะโทรแจ้งตำรวจแต่แอบบอตได้ห้ามไว้พร้อมทั้งให้เหตุผลว่าถ้าเขาโทรบอกตำรวจว่าเอเลี่ยนฆ่าหัวหน้าภาคเขาตำรวจก็คงไม่เชื่อเพราะก่อนหน้านี้เทอร์เนอร์เพิ่งจะยกเลิกทุนวิจัยกับดีน ดีนต่างหากที่จะกลายเป็นผู้ต้องสงสัย ดีนจึงวางโทรศัพท์ลงจากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันขนศพของเทอร์เนอร์ไปถ่วงน้ำทางด้านซาร่าเธอได้เดินมาในงานเลี้ยงของมหาลัยและมีหนุ่มๆเข้ามาจีบเธอหลายคนแต่เธอก็ยังไม่สนใจใครสักคนจากนั้นเธอก็มานั่งที่หน้าโรงหนังและก็มีหญิงสาวใจดีเสนอตัวไปส่งเธอที่บ้าน ระหว่างทางอยู่ๆซาร่าก็สั่งให้หญิงคนนั้นจอดรถที่ตรงริมทางรถไฟ แล้วซาร่าก็ลงจากรถแล้ววิ่งตามรถไฟไปเพราะว่าเธอสัมผัสได้ถึงกระแสจิตของชายคนหนึ่งบนรถไฟทว่าเธอก็สะดุดล้มลงจนรถไฟทับแขนเธอขาดหญิงคนนั้นจึงตกใจและรีบลงมาดูแต่กลับพบว่าแขนของซาร่านั้นงอกใหม่ได้หญิงคนนั้นจึงตกใจและรีบหนีไปตัดกลับมาที่ดีนเขามาหาแอบบอตที่บ้านและได้เจอกับซาร่าซึ่งแอบบอตกำลังผ่าศพเอเลี่ยนเลือดผสมที่ชั้นใต้ดิน แอบบอตได้พบว่าปอดของเอเลี่ยนนั้นอุดตันไปด้วยสารพิษหลายชนิดและเขาได้สรุปให้ดีนฟังว่าโครงการแอทธีนาได้วิเคราะห์ DNA ของซีลซึ่งสร้างขึ้นจาก DNA ของมนุษย์และเอเลี่ยนอย่างละเท่ากันและรุ่นที่2 อีฟซึ่งได้จำลอง DNA จากรุ่นแรก ซึ่งเลือดของทั้งคู่นั้นมีสารเคมีที่มีพิษสูงทำให้มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและคาดเดาไม่ได้ส่วนเอเลี่ยนเลือดผสมคนนี้เกิดจากการผสมตามธรรมชาติโดยมีแม่เป็นมนุษย์และพ่อเป็นมนุษย์อวกาศที่ติดเชื้อจากเอเลี่ยน ทำให้ได้ลูกที่ไม่สมบูรณ์ มีภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง แต่ซาร่าเป็นสิ่งที่เกือบสมบูรณ์ เพราะมีพันธุกรรมเอเลี่ยนที่บริสุทธิ์ที่สุด ต่อมาซาร่ามาขอออกไปข้างนอก ซึ่งแอบบอตก็อนุญาต ดีนจึงตกใจ และถามว่าทำไมเขาถึงอนุญาต แอบบอตจึงบอกว่า เพราะเธอเป็นสายพันธุ์บริสุทธิ์ ต่อให้ออกไปข้างนอก ก็ไม่มีคู่ยีนส์ที่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ด้วย ส่วนซาร่าที่ออกมาข้างนอกก็ใช้กระแสจิตตามชายที่เธอเจอบนรถไฟจนพบ ทั้งคู่ก็ได้มามีอะไรกันที่โรงแรม แต่ซาร่าก็หยุดกระทันหันอีกแล้ว เพราะเธอสัมผัสได้ว่าเขากำลังป่วยและใกล้ตาย จากนั้นชายคนนั้นก็ไอออกมาเป็นเลือด และซาร่าก็ทิ้งเขาไป ซาร่าได้กลับมาที่บ้าน และดีนได้ชวนเธอเล่นหมากรุก ซึ่งเธอไม่เคยเล่นมาก่อน แต่เพียงเธอจับหนังสือกติกา เธอก็เล่นเป็นและเล่นชนะเขา ซึ่งทำให้ดีนทึ่งในความสามารถของยีนส์เอเลี่ยนเป็นอย่างมาก เมื่อดีนกลับมาที่หอพัก รูมเมทของเขากำลังเปิดเว็บไซต์ประกาศหาผู้ร่วมวิจัยในโครงการชีวเคมี โดยผู้หญิงที่ชื่อเอมิเลีย ซึ่งเธอใช้รูปนุ่งน้อยห่มน้อยมาดึงดูดคน แต่เมื่อดีนฟังรายละเอียดของโครงการ ก็รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับโครงการแอทธินา จึงสั่งให้รูมเมทของเขาปิดคอมซะ วันต่อมาแอบบอตจะตรวจเลือดซาร่าตามปกติ แต่ซาร่าต้องการให้ดีนเป็นคนเจาะเลือดให้ ทันใดนั้นก็มีเอเลี่ยนเลือดผสมโผล่มาจับซาร่าไว้ และไล่ทำร้ายดีนและแอบบอตทั้งคู่จึงหนีออกมานอกห้อง และแอบบอตได้ปล่อยแก๊สไฮโดรคลอไรด์ซึ่งเป็นพิษต่อเอเลี่ยนออกมา ดีนบอกให้แอบบอตหยุดเพราะนั่นจะเป็นการทำร้ายซาร่าด้วย แต่แอบบอตไม่สนใจ เนื่องจากเขาได้เก็บไข่ของซาร่ามาแล้ว ดีนเห็นว่าเอเลี่ยนชายจะข่มขืนซาร่า จึงได้รีบวิ่งเข้าไปช่วย และโดนมันกัด แอบบอตจึงเข้ามาช่วยเขา และดีนก็ได้อุ้มซาร่าออกไป แต่ทว่าก่อนที่จะสิ้นฤทธิ์เจ้าเอเลี่ยนก็ได้ลงมือฆ่าแอบบอตได้สำเร็จ ก่อนตายแอบบอตบอกว่าพวกเลือดผสมจะมามากขึ้นและอันตรายมากขึ้น เพราะพวกมันต้องการไข่ของซาร่าเพื่อผสมพันธุ์ และฝากดีนสร้างสายพันธุ์ใหม่ขึ้นจากไข่ของซาร่า ดีนบอกซาร่าว่าตอนนี้เอเลี่ยนเลือดผสมกำลังตามล่าซาร่าเพื่อสืบพันธุ์ จากนั้นดีนก็นำศพแอบบอตไปเผาทำลาย แต่เมื่อกลับมาซาร่าก็หายตัวไปเสียแล้ว ดีนจึงกลับมาที่ห้องและรูมเมทของเขาได้บอกดีนว่าเอมิเลียได้ติดต่อกลับมาหาเขาแล้ว เนื่องจากเขาได้ขโมยข้อมูลในโน้ตบุ๊กของดีนไปส่งตอบคำถามของเธอ เอมิเลียเลยอยากเจอเขา เนื่องจากข้อมูลของเขานั้นครบถ้วนดีมาก ทางด้านเอมิเลียซึ่งเป็นพวกเลือดผสม ก็ได้ขับรถมาหารูมเมทดีน และได้แวะเติมน้ำมัน เจ้าของปั๊มเห็นเธอสวย จึงได้ตามเธอเข้าไปในห้องน้ำและขอมีอะไรกับเธอ แต่พอเสร็จกิจ เธอก็ลงมือฆ่าเขา จากนั้นเธอก็มาที่หอพักของรูมเมทดีน ซึ่งในเวลานั้นเธอจับกระแสจิตของซาร่าได้ เอมิเลียจึงจับตัวรูมเมทดีนไว้ แล้วขับรถออกไป ดีนเห็นเข้าจึงรีบวิ่งตามลงมาแต่ก็ไม่ทัน ซึ่งในเวลานั้นกลับมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาคุยกับเขาเรื่องโครงการแอททีนาและก็ถามว่าทำไมเอมิเลียถึงจับตัวรูมเมทของเขาไป ดีนบอกว่าเอมิเลียต้องการคนที่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อช่วยให้มันสร้างสายพันธุ์ใหม่ก่อนที่สายพันธุ์ปัจจุบันจะสูญพันธุ์ดีนบอกว่าเธอน่าจะพารูมเมทเขาไปที่ห้องแลบชั้นใต้ดินของแอบบอตเนื่องจากที่นั่นมีเครื่องโคลน DNA เจ้าหน้าที่จึงบอกให้ดีนหาข้อมูลที่เป็นจุดอ่อนของซาร่าโดยแฮ็กเข้าคอมของแอบบอตแล้วก็พบว่าพวกเลือดผสมนั้นมีภูมิคุ้มกันที่บกพร่องซึ่งสามารถใช้แก๊สไฮโดรคลอรีนทำให้เกิดการติดเชื้อที่รุนแรงได้แต่คงไม่สามารถใช้ได้ผลกับซาร่าเจ้าหน้าที่กับดีนจึงได้ตามไปที่บ้านของแอบบอตและโยนระเบิดแก๊สเข้าไปในบ้านทำให้เอมิเลียผิวหนังละลายส่วนรูมเมทอาศัยจังหวะนั้นหยิบไข่ของซาร่าและหนีออกมาขึ้นรถได้ทันและพวกเขาก็ได้ขับรถออกไปโรงไฟฟ้าซาร่าและเอมิเลียในร่างเอเลี่ยนได้ตามมาดีนได้ใช้บัตรผ่านของเทอร์เนอร์ในการเข้าไปที่เตาปรมาณูเพื่อที่จะเอาไข่ไปทำลายแต่เอมิเลียก็มาขัดขวางไว้และชิงไข่ของซาร่าไป จากนั้นก็เตรียมจะฆ่าเขา เขาจึงได้กดรีโมทลดแรงแม่เหล็กลงเพื่อทำให้เกิดการระเบิด ซาร่าเห็นเอมิเลียจะทำร้ายดีนเธอจึงได้ยืดระยางของเธอออกไปจับเอมิเลียโยนลงไปในเตาปฏิกรณ์ทว่าเอมิเลียก็คว้าขาของซาร่าไว้จนทั้งคู่ตกลงไปในเตาปฏิกรณ์จากนั้นเตาก็ทำงานและสามารถฆ่าเอเลี่ยนได้สำเร็จ3 อาทิตย์ต่อมารูมเมทดีนได้มาที่บ้านแอบบอตเพื่อหาดีนที่นั่นเขาพบเด็กชายคนหนึ่งและคนที่หน้าเหมือนซาร่าเขาจึงตกใจแล้วรีบวิ่งไปหาดีนเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นดีนจึงบอกว่าก่อนที่ซาร่าจะตกลงไปเขาได้ช่วยซาร่าไว้นอกจากนี้เขายังได้สร้างเอเลี่ยนชายจาก DNA เลือดผสมที่เหลืออยู่โดยตัดเอายีนมนุษย์ที่บกพร่องออกหลังจากนั้นเขาก็ได้ปล่อยให้ซาร่าและแฟนของเธอที่ตอนนี้เป็นตัวโตเต็มวัยแล้วเป็นอิสระรูมเมทดีนจึงบอกว่าถ้าสองคนนั้นผสมพันธุ์กันโลกคงถึงกาลอวสานแต่ดีนบอกว่าเขาได้สร้างให้คู่ครองของซาร่านั้นเป็นหมันโดยการตกแต่งโครโมโซมและหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 4.2 คะแนนและทำคะแนนในเกณฑ์มะเขือเทศเน่าจากเว็บ Rotten Tomatoes ไปที่ 33% ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วกลับมาพบกันใหม่ในการสปอยหนังเรื่องหน้าสวัสดีครับ